คลิปนี้สำหรับใครที่รู้สึกว่า โลกภายนอกมันเสียงดังเกินไป คนเยอะเกินไป การพูดคุยเยอะเกินไป และบางครั้งแค่ความเงียบสักนิดก็มีค่ากับใจเรามากกว่าเสียงหัวเราะของกลุ่มใหญ่ คุณอาจไม่ชอบปาร์ตี้ อาจไม่เก่งการเริ่มบทสนทนา อาจเหนื่อยหลังจากใช้เวลาทั้งวันกับคนเยอะๆ คุณอาจจะเป็น introvert คนหนึ่ง แต่คำถามคือ introvert อยู่ในสังคมที่เสียงดังนี้ยังไง โดยไม่หลุดจากตัวเอง คำว่า introvert ไม่ได้หมายถึงคนขี้อาย หรือคนเก็บตัว แต่มันหมายถึงแหล่งพลังงานที่แตกต่างจาก extrovert introvert ได้พลังจากความเงียบ จากการอยู่กับตัวเอง จากบทสนทนาที่ลึกซึ้ง จากการคิดทบทวน ต่างจาก extrovert ที่ได้พลังจากการเข้าสังคม พูดคุย ความคึกคัก สนุกสนาน และไม่มีอะไรผิดหรือถูก มันแค่ต่างเท่านั้น ปัญหาของ introvert ในโลกที่เสียงดัง โลกวันนี้เป็นโลกของ extrovert ที่ไหนมีคนเสียงดังที่นั่นดูเหมือนมีพลัง คนที่พูดเก่งมักถูกมองว่ามั่นใจ คนที่เงียบมักถูกมองว่าไม่กล้า ในการทำงาน ใครพูดเยอะก็มักได้พื้นที่ ในการเรียน ใครกล้ายกมือก็มักถูกมองว่าเก่ง ในการเข้าสังคม ใครสนุกสนานก็มักถูกยอมรับ แล้ว introvert ล่ะ เราทำได้แค่ยิ้มบางๆ ฟังอย่างตั้งใจ และซ่อนความเหนื่อยไว้ข้างใน บางครั้งเราเลยฝืนตัวเอง ฝืนพูด ฝืนเข้าสังคม ฝืนเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเอง สิ่งที่ introvert ต้องการจริง ๆ เราไม่ได้ต้องการอยู่คนเดียวตลอดเวลา เราแค่อยากมีพื้นที่ของตัวเอง พื้นที่ที่เราไม่ต้องแข่งขันกับเสียงดัง ไม่ต้องฝืนเข้าสู่บทสนทนา ไม่ต้องตอบว่า สบายดี ทั้งที่ในใจอ่อนล้า Introvert ต้องการความเข้าใจ การยอมรับว่าเราไม่ได้ผิดที่เราเงียบ เราไม่ได้ด้อยที่เราไม่ชอบการเข้าสังคมแบบวุ่นวาย วิธีอยู่ร่วมกับโลกที่เสียงดัง เราหนีจากโลกไม่ได้ แต่เราเลือก balance ได้ สื่อสารแบบตรงไปตรงมา ถ้าคุณไม่สะดวกไปงาน อย่ากลัวการปฏิเสธ สร้างขอบเขตกับตัวเอง อย่าให้ใครคาดหวังว่าคุณจะต้องสนุกแบบคนอื่น เติมพลังด้วยสิ่งที่เป็นคุณ อ่านหนังสือ ฟังเพลง อยู่กับธรรมชาติ หรือแค่ปล่อยให้ใจนิ่ง ๆ เลือกงานเลือกสังคมที่เข้าใจสไตล์ของคุณ ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้พอดีกับคนทั้งโลก Introvert ไม่ได้แปลว่าอยู่ไม่ได้ มีคนมากมายที่ประสบความสำเร็จ ทั้งที่เขาเป็น introvert บิลเกต อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เอมมา วัตสัน หรือแม้แต่คุณที่อาจแค่ยังไม่เข้าใจพลังของตัวเอง Introvert มีจุดแข็งในแบบของตัวเอง ฟังเก่ง สังเกตลึก ทำงานเดี่ยวได้ดี สร้างสรรค์เงียบๆ แต่เปลี่ยนโลกได้จริง โลกอาจยังเสียงดัง แต่คุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เข้ากับทุกคน Introvert ไม่ใช่ปัญหา แต่คือธรรมชาติของบางคน หลายคนโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ได้เปิดพื้นที่ให้เราเงียบ เวลาเราไม่พูดก็จะถูกถามว่าไม่สบายเหรอ เวลาเราไม่เข้ากลุ่มก็จะถูกว่าไม่ friendly แต่ไม่มีใครถามเลยว่า การเงียบอาจเป็นความสบายใจของเรา การนั่งเงียบๆในมุมของตัวเองอาจคือวิธีชาร์จแบตที่ดีที่สุด ในวัฒนธรรมที่ความกล้าพูดคือคุณสมบัติหลัก Introvert ก็เลยมักถูกกลืน หรือถูกผลักให้เป็นคนอื่น ทั้งที่จริงแล้ว ความเงียบก็มีคุณค่าในแบบของมันเอง Introvert กับความสัมพันธ์ Introvert ไม่ได้ต่อต้านความรัก ไม่ได้กลัวความสัมพันธ์ แต่เรารู้ว่าการเชื่อมโยงที่แท้จริงต้องมีความลึก ไม่ใช่แค่ผิวเผิน Introvert จึงมักมีเพื่อนน้อยแต่แน่น ไม่ชอบ small talk แต่รัก deep talk เราอยากรู้ว่าเธอฝันถึงอะไร ไม่ใช่แค่ว่าฝนตกไหมวันนี้ บางครั้งคู่รักของ Introvert อาจไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องขอเวลาอยู่คนเดียว แต่ถ้าเข้าใจจะรู้เลยว่าความรักของเรานิ่ง ลึก และซื่อสัตย์ ม่าน Introvert กับการฟังเสียงตัวเอง เราเป็นนักคิด บางคนบอกว่าคิดมาก แต่สำหรับ Introvert มันคือธรรมชาติ เราทบทวน เราวิเคราะห์ เรามองหลายมุม และบางครั้ง นั่นทำให้เราเข้าใจชีวิตได้ลึกขึ้น Introvert ไม่ได้ต้องการคำตอบเร็ว แต่เราต้องการเวลาเงียบๆเพื่อคุยกับใจตัวเอง ถ้าโลกนี้เงียบกว่านี้สักหน่อย อาจมีหลายคำถามในใจเราที่ได้รับคำตอบไปนานแล้ว Introvert กับการตั้งขอบเขต สิ่งสำคัญมากของคน Introvert คือ พลังงานทางใจ เราอาจใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงในงานปาร์ตี้ แต่ต้องใช้เวลาสองวันในการฟื้นพลังกลับมา และมันไม่ผิดเลย การไม่อยากตอบไลน์ทันที การไม่อยากรับโทรศัพท์ตอนดึก ไม่ได้แปลว่าเราไม่แคร์ แต่มันแปลว่าเราอยากรักษาความสมดุลภายใน เราจึงต้องกล้าตั้งขอบเขต เพื่อปกป้องพลังงานของเรา และเพื่อให้เราอยู่กับตัวเองได้อย่างสงบมากขึ้นทุกวัน เทคนิคดูแลใจสำหรับ Introvert Morning Quiet Time ตื่นเช้าแล้วนั่งเงียบๆ ห้าถึงสิบ นาที Digital Detox ปิดแจ้งเตือนบ้าง ไม่ต้องรับทุกเสียงจากโลก โฟกัสคนคุณภาพไม่ใช่ปริมาณเพื่อน อยู่ในพื้นที่ที่ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง เขียนไดอารี่หรือเขียนระบาย การเขียนคือการพูดโดยไม่ต้องเปล่งเสียง Reflect ความเงียบไม่ใช่จุดอ่อน แต่เป็นแรงขับ สตีฟ แมน นักเขียนสายจิตวิทยาเคยบอกไว้ว่า Introverts may appear silent on the surface, but their minds are galaxies of thoughts.
และมันจริงมาก คนเงียบๆบางคน คิดได้ลึกกว่าที่เราคาด เขาอาจไม่ใช่คนพูดเก่ง แต่สิ่งที่เขาสร้างอาจเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้ คุณไม่จำเป็นต้องเสียงดังเพื่อให้โลกได้ยิน บางครั้ง เสียงที่เบาที่สุดนี่แหละ ทรงพลังที่สุด ถ้าคุณเป็น introvert ขอให้รู้ไว้นะคะว่า ความเงียบของคุณไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีอะไรจะพูด แต่มันแปลว่า คุณเลือกพูดเฉพาะตอนที่หัวใจคุณรู้สึกว่าควรพูดจริง ๆ คุณไม่ต้องเป็นใครนอกจากเป็นตัวเอง ไม่ต้องฝืนหัวเราะ ไม่ต้องฝืนพูด ขอแค่ได้อยู่ในจังหวะที่คุณสบายใจ Introvert กับความเหนื่อยที่คนอื่นไม่เข้าใจ บางวันที่เรารู้สึกเหนื่อย ไม่ใช่เพราะร่างกายล้า แต่เพราะใจเราถูกใช้ไปกับการปรับตัว แค่ต้องอยู่ในห้องที่เสียงดัง แค่ต้องคุยกับหลายคนในเวลาเดียวกัน แค่ต้องยิ้มตลอดทั้งวัน แม้ไม่ได้รู้สึกอยากยิ้มเลย พลังในใจก็ลดลงอย่างช้าๆ จนกลับมาบ้านก็อยากแค่ปิดทุกเสียง แล้วนิ่งๆ คนเดียว คนอื่นอาจไม่เข้าใจความเหนื่อยแบบนี้ เพราะเขาได้พลังจากสิ่งเหล่านี้ แต่เราเสียพลัง และนั่นคือเหตุผลที่เราต้องให้ความเงียบกลับมาดูแลหัวใจของเรา Introvert ไม่ได้อ่อนแอ แค่มีพลังเงียบในแบบของตัวเอง คนเงียบบางครั้งก็ถูกมองว่าอ่อนไหว แต่จริง ๆ แล้ว Introvert มีพลังแกร่งในมุมลึกๆ เราอาจไม่กล้าพูดในที่ประชุม แต่เราใช้เวลาคิด วิเคราะห์ก่อนพูดออกมาอย่างชัดเจน เราอาจไม่ชอบอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆ แต่เวลาทำงานเดี่ยว เราทำได้อย่างละเอียด ลึกและตั้งใจมาก เพราะ introvert เข้าใจความรู้สึก เราเลยมักเป็นคนที่ฟังเก่ง เห็นใจ และเข้าใจคนอื่นได้มากที่ใครคิด การเรียนรู้ของ introvert แบบเงียบๆ introvert ส่วนใหญ่มักรักการเรียนรู้ แต่ไม่ใช่แบบที่ต้องแสดงออกตลอดเวลา เราอาจไม่ชอบการตอบคำถามเร็วๆ หน้าคลาส แต่เราอ่านจนจบ คิดจนเข้าใจ และอาจเขียนได้ลึกกว่าที่พูดได้ เราอาจไม่ใช่คนพูดเก่งในวงสนทนา แต่สิ่งที่เรารู้อาจลึกซึ้งและใช้ได้จริงในเวลาที่ต้องการ การเรียนรู้ของ introvert จึงเกิดจากพื้นที่สงบ มากกว่าจากเวทีที่เสียงดัง สิ่งเล็กๆ ที่เติมพลังให้ introvert ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่า อะไรคือสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้น แม้แค่เล็กน้อย กลิ่นกาแฟตอนเช้า เสียงฝนตกเบาๆ มุมห้องที่คุณได้อยู่คนเดียว หนังสือเล่มโปรดหรือเพลงช้าๆ ที่ฟังซ้ำมาหลายปี การได้เขียนไดอารี่ ไม่ต้องมีใครเห็น แต่ใจโล่งขึ้นทุกครั้ง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือแบตสำรองทางใจที่ช่วยให้เราผ่านโลกที่วุ่นวายได้ทุกวัน Introvert ก็เปลี่ยนโลกได้ หลายคนที่เปลี่ยนโลกไม่ใช่คนที่เสียงดัง แต่คือคนที่มีความคิดลึก และการลงมือเงียบๆที่ต่อเนื่อง เหมือนรากไม้ที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน ไม่ต้องอวดอะไรเลย แต่คือสิ่งที่ทำให้ต้นไม้เติบโต Introvert ก็เช่นกัน เราอาจไม่ได้อยู่บนเวทีเสมอไป แต่เราคือเบื้องหลังของหลายสิ่งที่มีคุณค่า ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่ง ไม่ต้องเปล่งเสียงดัง แค่ค่อยๆเดิน ค่อยๆเติบโต ในจังหวะที่เป็นคุณ อย่ากลัวการเป็นตัวเองแม้ในโลกที่เร่งรีบ สุดท้ายอยากบอกคุณอีกครั้งว่า คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเอง เสียงของคุณมีความหมาย แม้มันจะเบา ตัวตนของคุณมีพลัง แม้มันจะไม่โดดเด่นในทุกวงสนทนา โลกที่เสียงดังอาจมองข้ามคุณไปบ้าง แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีคุณค่า เพราะคุณมีอย่างเงียบ งดงาม และมั่นคงในแบบของคุณ ขอบคุณที่อยู่กับเราจนจบนะคะ หากคุณเป็น introvert คนหนึ่ง ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้แปลก คุณไม่ได้ผิด และคุณไม่จำเป็นต้องดัง เพื่อจะมีที่ยืนในโลกใบนี้ เราเข้าใจคุณและอยู่ตรงนี้เสมอค่ะ ฝากกดติดตามหรือแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อน introvert ของคุณด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้า